สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมครับอ่ะ วันนี้ผมเจอสายปั่นครับผมสายปั่นคูโบต้าครับ L ห้าศูนย์ หนึ่งแปด ครับห้าสิบแรงม้าครับเนี่ยปั่นโรตารี่ครับ หว่านข้าวแล้ว อ่ะปั่นเสร็จก็จะหว่านครับ ฤดูการ ทำนาเริ่มขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆของเจ้าตัวนี้ครับตัวนี้ห้าสิบแรงม้าครับสี่สูบครับผม Direct Injection ครับระบายความร้อนด้วยน้ำนะ ตัวนี้หนักเกือบตันครึ่งครับหรือว่า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ กิโลครับโดยประมาณนะนี่ตัวนี้ครับ อ่ะแต่งกระจกน้ำ โอ้ยดูครับปั่นครับ หน้าแบบแคบๆนะ <laughs> ปั่นอ้อมจอมปลวกครับจอมปลวกหรือว่าโพนครับ นะภาษาท้องถิ่นภาษาอีสานเรียกว่าโพนครับผม ภาษากลางเรียกว่า จอมปลวกครับเนี่ยเห็นไหม เอาไว้แบบมีร่มเงาเนาะนี่ โอ้ ตัวนี้เกียร์เดินหน้าแปดครับถอยหลังแปดครับโอ้เขาแต่งกระจกด้วยนะดู กระตังหน้าสวยๆอย่างโหดครับ กระจกแล้วก็มีตุ๊กตามิชลินครับหรือว่าตุ๊กตาบีเบนดัมครับ ปั่นโรตารี่ด้านหลังครับนะเป็นจอบหมุนนั่นแหละโรตารี่ครับปั่นนี่ปื๊ดเลย ละเอียด เลยครับ นี่วงเลี้ยวนี่ตัวนี้น่าจะอยู่ที่สองเมตรหกสิบมั้งนะถ้าผมจำไม่ผิดครับ ถ้าผิดก็ทักท้วงนะครับขออภัยเนาะ อ่าเป็นรายละเอียดคร่าวๆครับของเจ้าตัวคูโบต้า L ห้าศูนย์ หนึ่งแปด ครับห้าสิบแรงม้าครับเนี่ย รุ่นนี้ยอดนิยมเลยครับ นี่ โอ้ดูครับ ปลายหางด้านหลังที่เห็นนะครับ สามารถยกน้ำหนักได้ถึงหนึ่งตันกับอีกสามร้อยกิโลครับผม โอ้ดู โอ้จอบวิบวับวิบวับเลยครับ ว่าเห็นเราเสียวแทน นี่ครับปั่นไปเรื่อยครับ อืมเมื่อกี้ครับใบไอ้ใบจอบหมุนอะ ฟุบฟุบฟุบนะ โอ้ถ้าโดนขาหรือโดนมือนี่ก็ไม่เหลือครับเนี่ยต้องระวังนะครับเนี่ยอันตรายครับเครื่องจักรนะ เครื่องจักรครับ ทำงานกับเครื่องจักรต้องระวังครับผม โอ้กระจกครับวิบวับวิบวับครับท่อเดิมมั้งเนี่ยนี่ท่อเออพูดถึงท่อครับผมมี หาท่อนะครับรุ่นนี้จำหน่ายอยู่นะครับผมขายดีที่สุดเลย L ห้าสิบ เนี่ยห้าสิบแรงนี่ครับ นะ ถ้าสนใจสนับสนุนนะครับก็ ผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับรถท่อรถไถนะมีแบบดำกับแบบชุบโครเมียมครับ เก็บเงินปลายทางนะ นี่ครับมาดู นี่ดูครับ ซีรีส์ L ครับรุ่นนี้ผมว่าเห็นเยอะที่สุดเลยเท่าที่ผมถ่ายมาครับของคูโบต้าครับผม จัดไปครับ กระจังหน้างามครับ นี่ โอ้เกียร์ไหนเนาะนี่ปั่นเมื่อกี้ฟึดเลยครับ น่าไปฝั่งนู่นละ แม่มืออาชีพของจริงครับ ไปเร็วเค็มเร็วของแท้อู้ดู กระต่ายข้างหน้าครับผม โอ้ยเห็นจอบเลยครับเป็นตะยานครับผมนี่น่ากลัวครับดูว่าวิบวับเลย ปั่นกับดินเมื่อกี้ครับ เงาวับเลยครับดู ยังกับขัดกระดาษทรายมาครับดู นี่ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ครับเป็นกำลังใจให้กับ สายปั่นเนี่ยของแท้ <laughs> ดีนะครับนี่ฝุ่นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับดินมันยังชุ่มอยู่เปียกอยู่ครับ เหมือนเดิมมากับชินกิจครับอยู่นู่นคนละมุม ให้ดูรอบสุดท้ายครับ ก่อนลา เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม จวด